ขายรองเท้าค่ะ ปกติแล้วขายแบรนด์ไทยอยู่ ก็เลยอยากลองเอาแฟชั่นไปเติมขายที่ร้านน่ะค่ะ
จริงๆผมก็ทำธุรกิจทัวร์อยู่ครับ แต่ก็อยากจะแตกลายธุรกิจ
อ๋อ ตอนนี้เปิดเอ่อร้านขายยาครับ เป็นเภสัชกรเปิดร้านขายยาอยู่ ได้เปิดโลก เปิดหูเปิดตานะครับ ได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างนะครับ ได้กลับมาได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เหมือนได้เปิดโลกใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยเจอ แล้วก็ได้เห็นเหมือนอยู่อีกที่หนึ่งเลยค่ะ เหมือนเราแบบไม่เคยมาเจอลักษณะ เอ่อ โรงงานหรือร้านค้าที่มีขนาดแบบใหญ่มากส่งออกทั่วโลกอะค่ะ
ได้หลายอย่าง ได้ดูของที่แบบเราต้องการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมาก ๆ ค่ะ เราสามารถบอกเขาได้เลยว่าเราต้องการสินค้าอะไร ราคาประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ย คือไกด์จัดให้ได้หมดเลย เราสื่อสารกันแบบเข้าใจกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไกด์ที่พาไปก็ให้คำแนะนำดี โรงแรมก็พักอยู่ในย่านที่ใกล้กับที่บริเวณแหล่งการค้าเป็นธุรกิจของกวางโจวได้ไปดูตลาดค้าส่งหลายๆเจ้าก็ได้เกิดไอเดียหลายๆอย่างขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรมาก็ถามโค้ชบี และโค้ชบีเขาก็เป็นกันเองดี
พี่ก็ประทับใจ เพราะว่าเหมือนพี่เป็นมุสลิมเนาะ ไกด์ก็จะรู้ทุกที่เลยว่า อ่า ร้านอาหารที่ไหน รู้เรื่องหมดเลยอะค่ะ แล้วเหมือนว่าพี่อยากได้เป็นเสื้อผ้า ไกด์ก็พาไปได้หมดเลย พี่อยากได้เป็นตัวใหญ่ อยากได้แบบนู่นแบบนี้ ก็คือพาไปได้ทุกที่เลย บริหารเวลาจัดการให้เรา บางทีเราก็เพลินซื้อของ อย่างเงี้ย เราก็จะบอกไกด์ว่าสะกิดเราด้วยนะ ไกด์ก็บอกพี่ถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวต้อง พี่ต้องไปต่อแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักดีค่ะ น้องน่ารักมาก แล้วแต่เลยเราจะไปไหนแกก็แนะนำพาไปหาร้านอาหารอาหรับ ร้านอาหารอิสลามให้ด้วยค่ะ ใกล้ๆโรงแรมนี่ประมาณสองร้านใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ส่วนแต่ละสถานที่ที่เราไปก็จะมีร้านอาหารอิสลามขายอยู่ใกล้ๆกับแหล่งช้อปปิ้งเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ <laughs>
เขาจะ take care แบบคอยถามคอยอะไรตลอดเลยนะว่าเออเราได้ไหมล่ามเป็นไงบ้างทานข้าวหรือยังเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อคือเขาจะถามตลอดเวลาเลยอะเขาไม่ทิ้งอะมามาถึงแบบเราเราก็แอบกลัวนะบางทีแบบเออเขากลับมาแล้วเราจะเขาจะทิ้งเราไหมอะไรเงี้ยแต่เขาจะถามเราตลอดเลยว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาได้เลยไม่ต้องคิดมาก คุณจะได้เปิดโลกทัศน์ในการทำการค้าในยุคใหม่ได้อย่างดียิ่งครับผม แล้วคุณก็จะมีไอเดียอะไรดีๆเยอะ ถ้ามีอะไรติดขัดก็โค้ชบีจะแนะนำคุณเอง
แต่ละวันนี้โปรแกรมแน่นค่ะ เดินจนเท้าบวมเลยค่ะ คุ้มมาก ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำได้เลยค่ะ ก็คือมาที่นี่โปรแกรมก็คือมีทั้งวันตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วแต่เราจะไปไหนสามารถที่จะปรึกษากับทางทีมงานได้เลยค่ะ
คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าโค้ชบีมีตัวตนจริงๆ แล้วก็เขาพามาจริงๆ ไม่หลอกไม่อะไรแน่นอน ไม่ได้หน้าม้าหรืออะไรนะคะ ก็คือแบบมาจริงๆ
คือเรามีโจทย์มาเขาก็สามารถแก้ปัญหาให้เราได้ การันตีครับ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าทัวร์นี้ไม่ใช่ทัวร์ทิปครับ อันนี้ทัวร์จริงๆครับ ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบและประทับใจครับ
มีอะไรก็ถามได้ตลอดเลยค่ะ ก็คือแอดมินจะคอยตอบคำถามทุกครั้งตลอดที่เราอยากรู้ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มาได้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากมาตลาดแห่งนี้นะครับแต่มาไม่เป็นนะครับ รอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ วี ไอ พี นะครับวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์